สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูสูตร 3 ตัวตรง สูตรที่ 3 กันนะครับ สูตร 3 ตัวตรงมีทั้งหมด 3 สูตรนะครับ สูตร 1 สูตร 2 ผมลงไปแล้วนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรที่ 3 กันนะครับ สูตรหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเราจะใช้3ตัวครั้งที่ 3 นะครับ งวดนี้ก็คือ 570 ใช้หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็คือ 0 ยกมาเลยนะครับ 0 นับเพิ่มเป็น 1 1 บวก 3 เป็น 4 นะครับ หลักร้อยก็จะได้ 0 1 4 หลัก 10 นะครับ ใช้หลักหน่วย 3 ตัวครั้งที่ 1 คือ 2 นะครับ 2 บวก 4ก็จะได้ 6 นะครับ นับเพิ่มเลยนะครับ ส่วนหลัก 10 6 นับเพิ่มเป็น 7 8หลักหน่วยก็จะใช้นี่นะครับ หลัก 10 ของ 3 ตัวครั้งที่ 3 นะครับ ยกมาเลย แล้วก็นับเพิ่มเหมือนกันนะครับ เป็น 7 8 9หลักหน่วยหลักร้อยก็จะได้ 0 1 4 หลักหน่วยหลัก 10 นะครับ 6 7 8 หลักหน่วยเป็น 7 8 9 เลขที่ออก <coughs> ก็คือ 069 นะครับ เลขที่ออก เข้านะครับ เข้าตรงนะครับ 069 งวดต่อมานะครับ งวดนี้ สูตรหลักร้อยก็คือใช้ หลักหน่วย 3 ตัวครั้งที่ 3 นะครับ 8 ยกมา 8 นับเพิ่มเป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 นะครับ ได้ 2 หลักร้อยได้ 8 9 2 หลัก 10 นะครับ หลักหน่วย 3 ตัวครั้งที่ 1 3 บวก 4 นะครับ เป็น 7 นับเพิ่มเป็น 8 9 นะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ ใช้ หลัก 10 3 ตัวครั้งที่ 3 ยกมาเลยนะครับ 4 นับเพิ่มเป็น 5 6 นะครับ เลขที่ออก 286 นะครับ สูตรหลักร้อยเข้า 2 นะครับ สูตรหลัก 10 เข้า 8 สูตรหลักหน่วยเข้า 6 นะครับ 3 ตัวตรง งวดต่อมาครับ งวดนี้3ตัวครั้งที่3ก็คือ716นะครับ หลักหน่วยยกมาเลยนะครับ6นับเพิ่มเป็น7 7บวก3เป็น10ได้0หลักร้อยก็จะได้6 7แล้วก็0หลัก10นะครับ3ตัวครั้งที่1ใช้หลักหน่วย บวก4 6บวก4เป็น10นะครับนับเพิ่มเป็น1 2หลัก10เราก็จะได้0 1แล้วก็2ส่วนหลักหน่วยครับ3ตัวครั้งที่3ใช้หลัก10คือ1นะครับยก1มาเลย นับเพิ่มเป็น2แล้วก็3นะครับ เลขที่ออก7 1 2 7เข้าหลักร้อยนะครับหลักร้อยเข้า7หลัก10เข้า1หลักหน่วยเข้า2นะครับ3ตัวตรง นะครับ งวดต่อมาครับ งวดนี้3ตัวครั้งที่3ก็คือ4 7 7นะครับ สูตรหลักร้อยก็คือใช้หลักหน่วย ของ3ตัวครั้งที่3ยกมาเลยนะครับ7นับเพิ่มเป็น8นะครับ8บวก3เป็น11หลักร้อยเราก็จะได้7 8แล้วก็1นะครับ สูตรหลัก10นะครับ3ตัวครั้งที่1 8 9 0ใช้หลักหน่วยนะครับคือ0บวก4ก็จะได้4 4นับเพิ่มนะครับเป็น5แล้วก็6หลัก10เราก็จะได้4 5แล้วก็6สูตรหลักหน่วยนะครับ ใช้หลัก10ของ3ตัวครั้งที่3ก็คือ7ยกมาเลยนะครับ7นับเพิ่มเป็น8แล้วก็9นะครับ เลขที่ออกก็คือ1 5 7หลักร้อยเข้าที่1นะครับ หลัก10ก็เข้า5หลักหน่วยก็เข้า7นะครับเข้า3ตัวตรงนะครับ งวดต่อมานะครับอันนี้คืองวด ที่ผ่านมานะครับดอก6 7 2สูตรหลักร้อยเราใช้3ตัวครั้งที่3นะครับ5 1 6หลักสูตรหลักร้อยก็ยกหลัก ยก6มาเลยนะครับหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่3 6นับเพิ่มเป็น7นะครับ7บวก3ก็เป็น10ก็คือ0หลักร้อยแล้วก็จะได้6 7แล้วก็0 สูตรหลัก10นะครับ3ตัวครั้งที่1ก็คือ5 1 1นะครับ ใช้หลักหน่วยคือ1บวก4ก็เป็น5นับเพิ่มก็จะเป็น6 7นะครับหลัก10ก็จะได้5 6 7สูตรหลักหน่วยครับ3ตัวครั้งที่3 5 1 6ใช้หลัก10นะครับคือ1ยก1มานับเพิ่มเป็น2แล้วก็3เลขที่ออกก็คือ6 7 2นะครับ6สูตรหลักร้อยเข้า6นะครับเข้าตรง หลัก10เข้า7นะครับเข้าตรง หลักหน่วยเข้า2นะครับ3ตัวตรงนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่16 กุมภานะครับงวดนี้นะครับ ของสูตรที่3มาดูว่าจะมีชนกับสูตรที่1กับสูตรที่2หรือเปล่านะครับ อันนี้งวดวันที่16นะครับกุมภา สูตรหลักร้อยนะครับ ใช้3ตัวครั้งที่3คือ4 2 6ใช้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยยกมาเลย6นับเพิ่มเป็น7 7บวก3ก็จะเป็น10นะครับก็คือ0หลักร้อยงวดวันที่16นี้ก็จะได้6 7 0สูตรหลัก10ครับ3ตัวครั้งที่1ก็คือ0 6 6นะครับ ใช้หลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่1คือ6บวก4ก็จะเป็น10นะครับได้0นับเพิ่มไปอีก1 2หลัก10เราก็จะได้0 1แล้วก็2สูตรหลักหน่วยครับ หลักหน่วยก็ใช้3ตัวครั้งที่3นะครับ4 2 6ใช้หลัก10ยกมาเลยนะครับคือ2 2นับเพิ่มเป็น3แล้วก็4นะครับ ก็จะได้2 3แล้วก็4 สรุปนะครับเมื่อวันที่16กุมภานี้นะครับ3ตัวตรงสูตรที่3หลักร้อยเราก็จะได้6 7แล้วก็0หลัก10เราก็จะได้0 1แล้วก็2หลักหน่วยเราก็จะได้2 3 4นะครับอันนี้คือสูตร3ตัวตรงสูตร ที่3นะครับ ทีนี้ก็ พอดูเสร็จเราก็ต้องไปเทียบกับ สูตร3ตัวตรงสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับ ว่าหลักร้อยชนกันที่ตัวไหนก็จะได้เด่นนะครับหลัก10ชนกันหรือเปล่านะครับชนกับอีก2สูตรหรือเปล่าแล้วก็หลักหน่วยนะครับมีชนหรือเปล่าเนี่ยเราก็จะจับเป็นตัวเด่นออกมานะครับ ก็จะได้ตัวเด่นอาจจะ สัก คู่หรือ2คู่นะครับผมก็ไม่แน่ใจ ถ้าชนกันก็จะได้นะครับแต่ถ้าไม่ชนก็ ใครดูสูตรไหนแล้วชอบสูตรไหนก็ นะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับมั่นใจสูตรไหน ก็นะครับ ก็ครบนะครับ3สูตรแล้วนะครับ3ตัว ตรง นะครับ ก็คลิปหน้าก็จะลงสูตรวิ่งนะครับรวมทุกสูตรของสูตรวิ่งแล้วก็ จะมีสูตรเด่นนะครับสูตรเด่นก็คือจะได้3ตัว นะครับ ก็จะรวมสูตรเด่นมีทั้งหมด6สูตรนะครับผมจะรวมให้ทุกสูตรเลย สูตรวิ่งมีทั้งหมด3สูตรนะครับที่จะลง ก็จะได้ช่วยเป็นตัวเลือกให้นะครับ แล้วก็ ดูเลขดับของอาจารย์ไหนที่ให้แม่นๆนะครับก็เอามาตัดก็ได้นะครับ แล้วก็ได้เลขเด่น จากอาจารย์ท่านอื่นๆก็มานะครับวิเคราะห์ มาตัดชุดออกไปแล้วก็จะได้นะครับ ถูกไม่ถูกอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเราซื้อตามทุกตัวไม่ไหวแน่ๆนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดสูตร เผื่อมีสูตรดีๆนะครับเด็ดๆจะได้ไม่พลาดกัน ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ